สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูตั๊ก คุณครูการซีรีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำนะคะ แบ่งได้เป็นสองชนิดคือ คำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ โดยคำควบกล้ำแท้นะคะ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวที่สองเป็นรอเรือนะคะ ลอลิง วอแหวน ประสมด้วยสระและตัวสะกดเดียวกัน เวลาอ่านจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกันนะคะ เราลองมาดูพยัญชนะที่มีตัวรอเป็นคำควบกล้ำบ้างนะคะ ตัวแรกกรอค่ะ เช่นคำว่ากรออาบกราบ ขอรอ ขอรออึมอขรึม คอรอ คอรออูครู ตอรอ ตอรออวจอตรวจ ปอรอ ปอรออาบอปราบ พอรอ พอรออะพระนะคะ ฟอรอ ฟอรออีฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำควบกล้ำที่มีตัวลอเป็นคำควบกล้ำนะคะ เช่น กลอ กลออะบอกลับ ขอลอ ขอลออุยอขลุยไม่เอกขลุย คอลอ คอลอองอคลอง ปอลอ ปอลออบอปลอบ ผอลอ ผอลอเออเผลอ พอลอ พอลออาดอพลาดนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นพยัญชนะที่มีตัววอเป็นคำควบกล้ำบ้าง เช่น กว กวอาดอกวาด ขอว ขอวอิดอขวิด คอว คอวอายอควานนะคะ ต่อไปก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้า นะคะ ไม่ออกเสียงรอเวลาอ่าน เมื่อรอนะคะ อยู่กับจอ จะออกเสียงเฉพาะเสียงจอ เช่นคำว่าจริง รอนะคะ ควบซอ เช่นคำว่าใส รอ ควบสอศาลา เช่นคำว่าเศร้า หรือรอ ควบสอเสือ เช่นคำว่าสงหรือสร้าง อย่างนี้นะคะ เราจะออกเสียงเฉพาะตัวหน้า ไม่ออกเสียงรอค่ะ สำหรับคำควบกล้ำไม่แท้แบบที่สองนะคะ ประเภทที่สองนะคะ คือ คำควบกล้ำที่ออกเสียงเป็นเสียงอื่น คือทอเมื่อควบกับรอแล้วออกเสียงเป็นซอโซเลย เช่น ทอรออาบอ ทราบ ทอรออายอ ทราย ทอรอโองอ ทรง ออีนออิน ทอรออีซี อินซี นอโอนอนน ทอรออีซี นนซี มอะทอมัด ทอรออีซี มัดซี พออุทอพุทธ ทอรออาซา พุทธา ทอรออุดอสุด ทอรอโอมอโซม สุดโทม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อสังเกตค่ะ คำที่มีทอควบกับรอ แต่ไม่ได้ออกเสียงซอ ถือเป็นคำควบแท้นะคะ ออกเสียงเป็นเสียงควบของพยัญชนะนำทั้งสอง เช่นคำว่า นิทรา นิทรา นะคะ แบบฝึกหัดการออกเสียงสำเนียงซอนะคะ เรามาซ้อมอ่านกันเป็นทำนองเสนาะนะคะ สวดทรง ซาบซามทราย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัดซี อินทรีมี เสิร์ดนนทรี พุทธาเซา สวงไซ ซับแทรกวัด โสมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอเหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ อ่า เมื่อเด็กๆรู้เรื่องราวของคำควบกล้ำแล้ว ดังนั้นคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทำการบ้านโดยยกตัวอย่างคำควบกล้ำที่มีรอ ลอ และวอนะคะ ควบกล้ำมาอย่างละห้าคำ คำควบกล้ำที่มีรอเรือควบนะคะห้าคำ คำควบกล้ำที่มีลอลิงควบมาห้าคำ แล้วก็คำควบกล้ำที่มีวอแหวนมาห้าคำค่ะ เขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะ และสำหรับชั่วโมงที่สิบแปดนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ อ่า เมื่อกี้บอกว่าชั่วโมงที่สิบเจ็ดเป็น คำควบกล้ำแท้ใช่ไหมคะ สำหรับชั่วโมงที่สิบแปดนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ที่ออกเสียงพยัญชนะ ตัวหน้าเพียงตัวเดียวมาห้าคำ นึกออกไหมคะ ที่มี จอจานควบกับรอเรือและออกเสียงเป็นจอจานนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจยังไงให้เด็กๆย้อนนะคะ คลิปกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูที่คลิปได้นะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอมานะคะ แค่ห้าคำค่ะ แค่ห้าคำเท่านั้นนะคะ เขียนลงในสมุดภาษาไทย เห็นไหมคะ วันนี้คุณครูก็คิดว่าเด็กๆคงสนุกกับการเรียนรู้และทบทวนเกี่ยวกับคำควบกล้ำแล้ว ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ ให้จบ ตรงเวลาตามเวลานะคะ เพื่อที่เปิดเรียนมาเราจะได้มีนะคะ ความรู้และวิชาติดตัวเพื่อที่เดี๋ยวเรานะคะ จะได้เรียนในบทต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูตั๊กนะคะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ